เมนูวันหยุดยาวของปุ๋ยมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูเมี่ยงหมูสามชั้นจ้ะทุกคน ในช่วงนี้ลูกก็ปิดเทอมเนาะจ้า แม่ก็เลยปิดเทอมนำนะคะ ตื่นสวยตลอดเลยจ้ะทุกคนนี่นะคะ ลูกก็คูนแฮงนะคะ เอาเท้าไปทางหัว เอาหัวไปทางเท้าเนาะจ้าจักแม่นหยังเด้อค่ะ แม่นอนอยู่ตีนกะกายหัวอยู่กับปานนั้นนะคะ ตื่นมาแล้วเนาะค่ะ แม่นึ่งข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องนึ่งข้าวจ้ะทุกคน นี่แหละค่ะผู้หญิงยุคใหม่บ่ต้องลุกนึ่งข้าวยามเช้านะคะ ให้แม่ลุกค่ะทุกคน บาปหนาคักเด้อนี่พี่น้องบ่แม่นหยังนะคะ เจ้าของน่ะนอนดึกเนาะค่ะพอนอนดึกแล้วก็บ่อยากลุกนะคะยามเช้าก็ตื่นสายทุกมื้อนะคะเอาล่ะค่ะทุกคนมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมี่ยงหมูสามชั้นนะคะเฮาก็ต้มหมูแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าในขั้นตอนนี้นะคะเฮาก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนมื้อนี้ค่ะ ปุ๋ยใส่เป็นบักพริกกะเหรี่ยงนะคะ เป็นน้ำจิ้มสูตรบ้านๆดั้งเดิมเนาะจ้าเฮ็ดกินเป็นประจำนะคะ สูตรนี้ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกพอประมาณเนาะจ้าทุกคน เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะมื้อนี้ใส่เป็นน้ำตาลบักพร้าวนำนะคะ ใส่ลงไปเนาะจ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายธรรมดานะคะย่านมันหวานบ่พอจ้ะพี่น้อง ตามด้วยผงนัวอีกนะคะ เพิ่มความหวานไปอีกเนาะจ้า หวานแบบเอี้ยเลี่ยเอี้ยเลี่ยนะนะ เสร็จแล้วเราก็ตำน้ำตาลให้มันละเอียดเนี่ยจักน้อยนึงนะคะ เราก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะทุกคน บัดที่นี่ก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ สูตรนี้ปุ๋ยเฮ็ดกินดูแฮงนะคะเพราะว่ารสชาติมันก็ก็งันๆแหละ เออก็งันๆแหละ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะทุกคนเฮาสิบอกว่าเฮาสิบอกทุกคนว่ามันแซ่บก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าเราแซ่บคนอื่นอาจจะไม่แซ่บกับเราก็ได้แม่นบ่จ้ะทุกคน เสร็จแล้วบีบบักนาวลงไปจ้ะบักนาวก็ใส่ไปเบิ่งเบิดประมาณสี่หน่วยนะคะชิมรสเบิ่งแล้วจ้ะบ่ทันนัวนะคะเติมน้ำปลาลงไปอีกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รสดีลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเนาะจ้ะทุกคน มันก็จะทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมขึ้นเพิ่นว่าเด้บัดที่นี้เนาะจ้าแล้วเรียบร้อยแล้วเฮามาหั่นหมูนะคะ หมูของเฮาก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้าทุกคน หั่นทั้งหมดเลยนะคะ ซื้อหมูมาหนึ่งกิโลเนาะจ้ากะต้มเบิดเลยนะคะ เพราะว่ากินหลายคนเนาะจ้า หั่นหมูแล้วเรียบร้อยนะคะผักก็ล้างไว้แล้วนะคะ แต่ว่าบ่ทันได้ปอกคะน้าจ้ะทุกคนเราต้องมาเด็ดใบคะน้าก่อนเด้อจ้า คะน้าเนี่ยนะคะปุ๋ยสิเป็นคนมักกินผักคะน้าแห้งนะคะ เวลาที่กินกับเมี่ยงหมูแบบนี้เนาะค่ะ มันเข้ากันนะคะ มันสิออกรสชาติมันๆแต่กี้นะคะ คิดว่าผักคะน้ามันต้องขมแท้เลย มันต้องมีกลิ่นเหม็นเขียวแท้เลยนะคะ แต่ว่าพอเอามากินกับเมนูนี่โอ้ยพี่น้องเข้ากันแฮงนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดค่ะ แต่ว่าผักคะน้านะคะ ถ้าจะให้อร่อยต้องเอาไปแช่ในน้ำแข็งด้วยจ้าพี่น้อง ให้มันเย็นๆหน่อยนะคะ เวลาที่เรามากินนะคะ มันสิกรอบมากๆเลยนะคะ เพิ่มความแซ่บไปอีกเด้อจ้าทุกคน วิธีการกินก็บ่ยากจ้าทุกคน เอาผักมาใส่หมูลงไปนะคะ ใส่เส้นหมี่เนาะจ้าทุกคน เส้นหมี่ขาวเอาไปลวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำจิ้มของเรานะคะ ราดลงไปจ้า แล้วก็มูมใส่ปากเลยนะคะ ทุกคน เมนูนี้บ่เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนอยู่เด้อจ้าทุกคน เพราะว่าไขมันหลายแฮงจ้าทุกคน มันเป็นความชอบเฉพาะตัวนะคะ ทุกคน มักนะคะ เวลากินแบบนี้นะคะ ต้องเป็นหมูสามชั้นเท่านั้นเด้อจ้า ถ้าเป็นหมูธรรมดานะคะ เนื้อมันเนาะ มันก็สิบ่แซ่บนะคะ มันต้องมีความมันๆอยู่ด้วยเด้อจ้า เวลากินกับน้ำจิ้มนะคะ กับผักเนาะค่ะ มันสิไปตัดกันพอดีนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน นานๆกินทีนะ ช่วงนี้ก็คือแบบว่ากินปลาดูแล้วเนาะค่ะ ก็เลยบ่ซื้อปลานะคะ ที่แรกก็คิดอยู่นะคะ ว่าสิซื้อปลามาเผาบ่เนาะหรือว่าจั่งใดนะคะ ไม่อยากกินปลาแล้วเนาะไปพ้อหมูสามชั้นก็เลยซื้อหมูสามชั้นมานะคะ ขออภัยในความเฮือนหกเด้อจ้าบ้านนี้เป็นลูกอีแขวนนะคะ แขวนตั้งแต่แม่ยันลูกเลยจ้าทุกคนว่าแต่มีตะปูหมองใดนะคะข่อยก็ห้อยหมองหันละค่ะทุกคน